สวัสดีและพามาชมนะฮะแบล็คเมจิกกายที่ผมได้ ขยายพันธุ์ไว้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ เรามีบริการจัดส่งให้นะครับ อยู่แค่ นี่ ต้นละ100 บาทครับ อันนี้140 บาท แบล็คเมจิกกายนะครับ150 บาทครับต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้ ขยายพันธุ์ไว้เยอะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ สนใจไม้มงคลครับบอนสีพื้นบ้านก็จะอยู่ที่บ้านเดื่อตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ต้นแม่ต้นนี้ปลูกไว้ในสวนครับ ใบใหญ่มากนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบล็กเมจิกดำครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดออกเลยนะฮะแต่ว่าชำให้เขาติดแล้วนะครับ นี่ก็แบล็กเมจิกกายครับ กายแบบสวยงาม มารับที่ร้านนะฮะต้นละ100 บาทครับ ถือว่าตัดสดก็ไม่ตายนะครับตัดสดก็ไม่ตายเพราะว่า เราชำให้รากเขาเดินดีแล้วนะครับนี่ จะมีกระถางละรองไว้แบบนี้ อันนี้ก็ ตัดออกมาแล้วนะครับนี่รากเดินดีมากเห็นไหม แบล็กเมจิกกายนะครับเยอะเลย อยู่แค่ ต้นละ100 150 บาทแค่นั้นเองครับ อย่างนี้ก็80 บาทนะฮะ แบล็กเมจิกกายครับ ส่วนมากจะขยายพันธุ์นะฮะจะมีแบล็กเมจิกกายส่วนแบล็กเมจิกดำผมจะเอาไปประดับคาแคร์ไว้นะฮะ อย่างนี้น่าเอาไปทำพันธุ์นะครับเพราะว่าเขาด่างออกมาฮับนะฮะ ด่างดำฮับเลย แบล็กเมจิกกายครับ อันนี้ ถือว่าใบยังเล็กนะครับนี่ใบยังเล็ก เดี๋ยวไปดูในสวนนะฮะใบใหญ่มากแบล็กเมจิกกาย แบล็กเมจิกกายครับ นี่แบล็กเมจิกดำ กระถางละ200ครับ ไม่ใช่กระถางเล็กนะฮะเป็นกระมังเลยนะครับ เขียนป้ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นเล็กนะฮะ180 บาท ตอนนี้โตแล้ว ขายไปหลายต้นครับส่วนมากเขาจะมายกเป็นแบบว่าฟอร์มกอต้นแม่ อันนี้ก็ปลูกใส่ ท่อไว้ครับ แบล็กเมจิกกาย นี่ครับ ผสมกันกับเลมอนไปเลยเลมอนตอนนี้ให้ลูกมาแล้วครับ สองหน่อสองต้นนะครับ บอนสบู่เลือดครับ ว่านพญาลิงดำ หายากนะครับนี่ ตัวนี้จะด่างจากหลังใบนะครับ ด่างจากหลังใบ บอนสบู่เลือด หรือว่าว่านพญาลิงดำครับ จะท่วมหัวแล้ว มีอยู่สองต้นครับว่านพญาลิงดำ ใบใหม่จะเห็นความด่างแบบชัดเจนครับ ด่างจากหลังใบ สนใจก็มารับได้นะครับที่ สวนเอประจักษ์ชัยนะครับ อยู่ที่บ้านเดือ มีอยู่สองต้นครับแบ่งปันให้อยู่ต้นหนึ่งนะฮะ สวยงามดีเหมือนกันครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับกับไม้มงคล บ้านไม้มงคลยินดีต้อนรับ นี่ครับ สนใจก็สอบถามมานะครับใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดเฟซเอประจักษ์ชัยมาได้ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูต้นแม่สำหรับ แบ็กเมจิกกายครับ ดูต้นแม่นะครับของ เจ้าบอนแบ็กเมจิก ก่อนที่จะเดินเข้ามานะครับก็มาเจอ นี่แหละนะฮะ ลักษณะของหญ้าที่เป็นใบด่างฮาร์ปแบบนี้ กำลังว่าจะเดินไปดูต้นแม่นะครับของเจ้าบอนดำแบ็กเมจิกครับ แปลกอีกแล้วครับแปลกอีกแล้ว นี่ครับ จะลองเก็บไปเลี้ยงดูนะครับ สวยงามดีเหมือนกัน ใบด่างฮาร์ปแบบนี้ ซึ่งเป็นหญ้าทั่วๆไปนะครับเป็นหญ้าทั่วๆไป ลักษณะก็จะเป็นหญ้าประมาณนี้นะครับ เก็บไปใส่กระถางก็คงจะสวยนะครับ หลายคนก็คงจะว่าผมบ้าไม้ด่างไปแล้วนะฮะแต่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ก็คงใช่นั่นแหละนะฮะ เห็นไหมครับ สวยงามดีเหมือนกันนะฮะ ใบนี้ก็ด่างน้อยนะครับนี่เป็นติดเหลืองมาอยู่นะครับ ก้านก็ออกด่างๆครับ ทุกๆคลิปครับชอบใครชอบมันนะฮะความชอบส่วนตัวนะฮะความชอบส่วนตัว <laughs> มาชมกันต่อครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของ แบล็คเมจิกไกครับ นี่คือต้นแม่นะครับ ต้นแม่ที่ปลูกไว้ตอนนี้ จะท่วมหัวแล้ว ลักษณะลำต้นนะครับ ใหญ่มหึมาเท่าขาเลย เมื่อวานนี้ตัดออกไปนะครับ ประมาณสามหน่อสามไหล นี่นะครับ ขยายพันธุ์ไว้ นี่ก็แบล็คเมจิกายครับ ปลูกใกล้ๆกันนะครับ ใบง่ายครับยี่หลีครับพี่น้องครับ ปลูกลงดิน แล้วก็เอาพวกใบก้ามปูแล้วก็เป็นฟางนะครับ ลองไว้ได้ผลนะฮะ ดู ความใหญ่นะครับ กัดสีได้สวยงาม ปลูกคู่กันไว้2ต้นครับในสวน สนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เรามีแบ่งปันครับตอนนี้ขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สูงมากนะฮะ ใบ จะเท่ากระด้งเลย ให้สังเกตดูมือครับ ดูต้นพร้าวนะฮะ <laughs> ความสูงจะเท่ากันแล้ว ต้นนี้เมื่อวานนี้ตัดแยกไปนะครับตัดแยกออกไปประมาณ4นะครับ4หน่อ จงไว้หน่อหนึ่งครับเหลือไว้หน่อหนึ่ง นี่ครับ แบ็กเมจิกกายนะครับ เราจะเอาใบเขาไว้ไม่เกิน4ใบเพื่อที่จะขยายพันธุ์เมื่อวานนี้ ก็ดึงตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าเขาจะแทงออกมาแล้วแทงออกมาไม่ได้นะครับ จะแทงไหลออกมาแทงไม่ได้ ก็ต้องดึงใบ ต้องเสียใบเข้าไปหนึ่งใบ ไม่เป็นไรครับ
คำเตือน โทรศัพท์ของคุณมีหน่วยความจำเหลือน้อย และจำเป็นต้องทำความสะอาดตอนนี้
นี่แบล็คเมจิกดำครับ เมื่อวานออกไป4หน่อนะครับออกไป4หน่อ แล้วก็มีไหลแทงขึ้นมาใหม่เยอะเลยนะครับ ต้นอวบใหญ่ดีมากนะฮะสำหรับเราเอาลงดินไว้แบบนี้ ต้นแม่นะครับ บอนนาที่หัดด่างก็มีเยอะนะครับมีเยอะ เราไม่ต้องไปตามหาไกลนะครับ มาดูได้ที่สวนนี่แหละ ใบใหญ่ๆสวยๆครับ ด่างสีขาวเต็มเลย เห็นไหมครับ เป็นจุดด่างขาวเหลืองครับ นี่แหละนะครับ ชมต้นแม่กับเสารั้วนะฮะ สูงเท่ากันเลยนะครับ คลิปนี้ก็นะครับชอบใครชอบมันนะฮะเป็นความชอบส่วน ความชอบส่วนตัวนะครับ ใครที่รักธรรมชาติหรือว่าความสวยงาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเป็นแรงใจกับช่องน้อยๆให้เอประจักษ์ชัยครับได้มีกำลังใจสู้ต่อในคลิปต่อไป คลิปนี้ขออนุญาตนะฮะ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ